สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกานางเอกหมอลำแห่งทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทางคณะหมอลำเสียงวิหกก็อยู่ในรูปแบบของไลฟ์สดกลุ่มปิดนั่นเองนะคะก็คือมีการไลฟ์สดนะคะทุกๆวันศุกร์เสาร์นั่นเองให้แฟนๆนะคะได้มีการซื้อบัตรเข้าไปรับชมกันก็มีโชว์ใหม่นะคะให้เรารับชมอยู่เรื่อยๆเลยรวมทั้ง The Musical เรื่องต่างๆด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ยังมี ไลฟ์ เอ็น วาย ด้วยนะคะซึ่ง ไลฟ์ เอ็น วาย เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นไลฟ์พิเศษที่ให้แฟนๆได้มีการซื้อบัตรเข้าไปรับชมนะคะ The Musical ต่างๆนั่นเองแล้วนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังเห็นผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดเดี่ยวของแบมธนวัฒน์แพรวธิดาเนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมาอยู่ตลอดเลยรวมทั้งการที่นกพงศกรกับยูกิเพ็ญผกานะคะได้มีการไปเป็นแขกรับเชิญต่างๆเนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตยังไงแฟนๆก็รอติดตามกันนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับไลฟ์ เอ็น วาย นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์เลยที่แฟนๆยังคงคอยสนับสนุนมาตลอดนะคะตั้งแต่ไลฟ์แรกๆเลยก็คือไลฟ์ เอ็น วาย นะคะกับไลฟ์หมอลำเสียงวิหกเนี่ยก็คือจะมีความคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าก็จะมี The Musical เรื่องใหม่ๆให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันนั่นเองนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะไลฟ์ เอ็น วาย เนี่ยก็เรียกได้ว่าเดินทางนะคะมาถึงครั้งที่สิบแล้วนะคะสำหรับ เอ็น วาย อี พี สิบ นั่นเองนะคะก็ครั้งนี้นะคะสำหรับ ไลฟ์ เอ็น วาย ก็จะมีการแสดงนะคะ The Musical ในเรื่องลูกสาวกำนันนั่นเองยังไงนะคะครั้งนี้ก็มารอลุ้นบทกันว่ายูกิเนี่ยเธอจะได้รับบทแนวไหนนะคะแล้วก็จะแสดงออกมาประมาณไหนก็จะต้องมารอติดตามกันนะคะ โดยทางเพจของบอสนุหมอลำเสียงวิหกนะคะก็ได้มีการอัปเดตว่าลูกสาวกำนันจอมแก่น เอ็น วาย นกยูไลท์ อี พี สี่ พบกับความสนุกสนานกับคอนเสิร์ตอลังการพร้อม The Musical ที่สนุกสนานชุดการแสดงแนวคาวบอยนำโดยนกพงศกรยูกิเพ็ญผกาดอกเหมยเพ็ญนภาพร้อมแขกรับเชิญนิวมุกดาเจซีเอ็นซีตุ๊บตับไก่ทองบิกกี้สีนานวลในวันที่เก้าสิงหาคมนี้นั่นเองนะคะโดยราคาบัตรนะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นยังไงก็สามารถไปซื้อกันได้นะคะแล้วก็ส่งสลิปนะคะไปที่เพจของบอสนุเลยนะคะยังไงก็ไปติดตามการซื้อบัตรในครั้งนี้ได้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่น่าสนใจเหมือนกันรวมทั้งก็น่าจะมีการแสดงเกี่ยวกับคาวบอยอะไรต่างๆยังไงแฟนๆก็ไปรอติดตามได้นะคะเพราะว่าจากโปสเตอร์เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่ามาในแนวของคาวบอยอะไรอย่างนี้นะคะก็ไปรอรับชมในไลฟ์ว่าจะออกมาประมาณไหน เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ถ้าเป็น ไลฟ์ เอ็น วาย เราก็จะเห็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นเกี่ยวกับจีนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้เห็นถึงความน่ารักความแปลกใหม่นะคะ ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งความแปลกใหม่นะคะ ให้แฟนๆได้ชมกัน ยังไงนะคะ ก็สามารถไปติดตามซื้อบัตรกันได้นะคะ บัตรราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนสำหรับครั้งนี้ก็ไปรับชมนะคะ ความน่ารักสนุกสนานนะคะ พร้อมกับโชว์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่อลังการรวมทั้งแขกรับเชิญแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับครั้งนี้ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมรอติดตามครั้งนี้ว่ายูกิเนี่ยเธอจะรับบทในแนวไหนนะคะแล้วก็จะออกมาสนุกสนานแค่ไหน อย่าลืมติดตามในทุกๆไลฟ์ด้วยนะคะสำหรับไลฟ์ เอ็น วาย นะคะ รวมทั้งไลฟ์ของหมอลำเสียงวิหคที่จะมีในวันศุกร์เสาร์นี้ด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอน และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้มาอัปเดตกันนะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ